สวัสดีครับ เตะติดเทรนด์ขอนำเสนอ ช่วงเย็นนี้ครับ คลิปเดียว 3 ประเด็นใหญ่เขย่าวงการบอลไทย สายผลงาน สายเงิน สายดราม่ามาเต็ม ประเด็นแรกนะครับ ไม่ต้องพึ่งเงินการเมือง บุรีรัมย์โกยเงินจากเอเชียลีกทะลุ 94.2 ล้านบาทใน 2 ฤดูกาล ประเด็นที่ 2 ครับ มิกกี้สายฟ้า มิกกี้ฟ้าผ่า มาไวไปไว บุรีรัมย์ยกเลิกสัญญาปฐมพล เจริญ รัตนาภิรมย์ครับ กลางฤดูกาล และประเด็นสุดท้ายยังไม่พูดเรื่องทีมชาติขอโฟกัสร่างกายก่อน เทพมุ้ยธีรศิลป์เปิดใจตรงๆ คลิปนี้ครบทั้งเงิน ระบบและอนาคตทีมชาติ บอลไทยกำลังจะไปทางไหน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังข่าวแรกกันเลยครับ ไม่ต้องพึ่งเงินการเมือง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดโกยเงิน ACL Elite ทะลุ 94.2 ล้านบาทใน 2 ฤดูกาล แฟนบอลครับ หลายทีมในไทยยังต้องหาผู้หนุน ยังต้องง้อการเมือง ต้องลุ้นสปอนเซอร์ แต่ทีมนี้ครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดใช้คำว่าผลงานในสนามเท่ากับเงินเข้าจริง แบบไม่ต้องพึ่งใคร ด้านความสำเร็จของบุรีรัมย์นะครับ บนเวที AFC Champions League Elite ไม่ได้จบแค่ชื่อเสียง แต่คือรายได้จริง ฤดูกาลที่แล้วครับ รายได้จาก ACL Elite ประมาณ 57.2 ล้านบาท เงินก้อนนี้ช่วยเสริมสภาพคล่อง จ่ายค่าเหนื่อย เสริมทัพ พัฒนาทีมระยะยาว ฤดูกาลปัจจุบันนะครับ รับไปแล้วประมาณ 37 ล้านบาท ถ้าเข้ารอบลึกขึ้น บวกเพิ่มอีก 6.7 ล้านบาท รวม 2 ฤดูกาลตอนนี้นะครับ อย่างน้อย 94.2 ล้านบาท และยังมีโอกาสเพิ่มขึ้นอีก เงินเกือบ100 ล้านบาทนะครับ ไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากการยืนระยะในเวทีเอเชีย การวางแผนทีมระยะยาว มาตรฐานสโมสรที่ไม่ตก นี่คือเหตุผลที่บุรีรัมย์นะครับ กลายเป็นทีมหนึ่งเดียวในไทย ที่ผูกขาดความสำเร็จแบบต่อเนื่อง มีเงินยังไม่พอ ต้องมีสายตายาวไกลอีกด้วย คาดการณ์นะครับ ถ้าบุรีรัมย์เข้ารอบลึกเอเชียลีกได้ในปีนี้ ตัวเลขแตะหลักร้อยล้านอย่างแน่นอน ความได้เปรียบจะยิ่งทิ้งห่างทีมไทยทีมอื่น ช่องว่างระบบสโมสรจะยิ่งชัดขึ้น และคำถามสำคัญคือใครจะตามทัน และแฟนบอลหลายครั้งคิดว่าเงินจากเอเชียแบบนี้ คือกุญแจความยิ่งใหญ่ของบุรีรัมย์หรือไม่ ทีมไทยทีมอื่นควรโฟกัสเวทีเอเชียมากกว่านี้ไหม ถ้าคุณเป็นผู้บริหารสโมสรไทยจะเลือกพึ่งผู้หนุนหรือสร้างรายได้จากผลงานคอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ มิกกี้สายฟ้า มิกกี้ฟ้าผ่า มาไวไปไว บุรีรัมย์ยกเลิกสัญญา ประถมพลเจริญรัตนาภิรมย์กลางฤดูกาลแฟนบอลครับ ชื่อเล่นยังไม่ทันได้ติดปาก สัญญาก็ถูกตัดจบแล้ว นี่แหละครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมที่ไม่รอเวลาให้ใครมาอยู่ในแผน บุรีรัมย์ครับ แยกทางกับปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์อย่างเป็นทางการ เหตุผลไม่ได้อยู่ในแผนของเฮดโค้ชมาร์คแจ็กสันย้ายมาฤดูกาล 2025 ครับ ลงเล่นแค่ 14 นัด ส่วนใหญ่ตัวสำรอง บทบาทไม่ชัดเจน ยุติสัญญาด้วยความยินยอมของทั้งสองฝ่าย ยกเลิกสัญญานักเตะนะครับ คือเรื่องปกติของบุรีรัมย์ถ้าไม่เข้าระบบก็ต้องออกตรงไปตรงมาแต่ที่ไม่ปกติก็คือยกเลิกหลังตลาดปิด ผลก็คือปฐมพลจะลงเล่นให้กับทีมไหนในเลข 2 ไม่ได้เลย ต้องฟิตซ้อมรอฤดูกาลหน้าเท่านั้น นี่คือราคาที่ต้องจ่ายเมื่อเลือกทางลัดสู่ทีมที่ตัวเลือกแน่น แข่งขันสูง ไม่มีพื้นที่ให้ลองผิดลองถูก เส้นทางที่ผ่านมานะครับไม่ธรรมดาปฐมพลผ่านทีมใหญ่ครบแทบทั้งลีก SCG เมืองทองยูไนเต็ด เชียงรายยูไนเต็ด BG ปทุมยูไนเต็ด การท่าเรือ FC และบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทีมใหญ่ทีมเดียวยังไม่เคยเข้าร่วมก็คือทรูแบงคอกยูไนเต็ด อนาคตเลยยิ่งน่าติดตาม คาดการณ์นะครับ อายุ 31 ปี ยังไม่แก่เกินไป ทีมระดับกลางที่ต้องการตัวริมเส้นมีประสบการณ์ หรือเป็นตัว rotation ให้กับทีมที่มีพื้นที่ใช้งานชัด สิ่งเดียวที่ต้องการตอนนี้คือ ทีมที่ให้ความต่อเนื่อง และแฟนบอลล่ะครับ คุณมองว่าปฐมพลไม่ดีพอ หรือแค่ไม่เหมาะกับระบบบุรีรัมย์ตลาดหน้าทีมไหนควรเสี่ยงดึงไปใช้งาน และถ้าเป็นคุณ คุณจะเลือกทีมใหญ่สำรอง หรือทีมกลางตัวจริง คอมเมนต์มาคุยกันครับ ยังไม่พูดเรื่องทีมชาติขอโฟกัสร่างกายก่อน มุ้ยธีรศิลป์อัปเดตตรงๆ พร้อมไหมกับเกมชี้ชะตาช้างศึก แฟนบอลครับเกมชี้ชะตาเข้ารอบสนามราชมังต้องชนะเท่านั้น แต่คำถามคือเราจะได้เทพมุ้ยกลับมาหรือเปล่า และเจ้าตัวตอบแบบไม่โลกสวยเลยธีรศิลป์แดงดาครับกองหน้าในวัย 37 ปี ยอมรับตรงๆ ยังโฟกัสการฟื้นฟูร่างกายก่อน อยากลงสนามสม่ำเสมอให้ได้ก่อน ค่อยคิดเรื่องทีมชาติ ทีมชาติไทยนะครับมีคิวชี้ชะตาในวันที่ 31 มีนาคม เวลา 19:30 น.ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน พบกับเติร์กเมนิสถานครับ ในศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกโจทย์เดียวต้องชนะฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับแอนโทนีฮัสสันเคยใส่ชื่อเทพมุ้ยใน 23 คน แต่สุดท้ายถอนตัวเพราะอาการบาดเจ็บ วันนี้เทพมุ้ยไม่ได้บอกว่าพร้อม ไม่ได้บอกว่าอยากติด แต่บอกว่าขอให้ร่างกายพร้อมลงแข่งจริงๆก่อน นี่คือทัศนคติของนักเตะที่รู้ขีดจำกัดตัวเอง ไม่อยากติดทีมชาติแค่ชื่อ และไม่อยากเป็นภาระในเกมที่ไม่มีคำว่าแก้ตัว คาดการณ์นะครับ ถ้าเทพมุ้ยฟิตทันจริง ประสบการณ์ความนิ่งคืออาวุธลับ ถ้าไม่ทันนะครับ ทีมชาติไทยต้องกล้าตัดสินใจเดินหน้าด้วยคนที่ฟิตกว่า เกมนี้ไม่ใช่เกมอำลาครับ แต่มันคือเกมที่ต้องชนะเพื่ออนาคต และแฟนบอลแหละครับคิดว่าถ้าเทพมุ้ยฟิตแค่ 70-80% คุณจะเรียกไหม เกมต้องชนะเท่านั้นควรใช้ประสบการณ์หรือว่าความสด หรือถึงเวลาที่ทีมชาติไทยต้องเดินหน้าต่อโดยไม่รอชื่อเดิม คอมเมนต์มาคุยกันครับ แมตช์ชี้ชะตา เผยกำหนดวันราคาขายบัตรเข้าชมทีมชาติไทยดวลเติร์กเมนิสถานในวันเสาร์นี้ ความเคลื่อนไหวของช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ ภายใต้การนำทีมของแอนโทนีฮัสสัน เทรนเนอร์ชาวอังกฤษที่มีโปรแกรมลุยศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกที่จะพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถานนะครับ ทีมอันดับ 137 ของโลก ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน ในวันที่ 31 มีนาคม เวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทย สถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ทีมชาติไทยและทีมชาติเติร์กเมนิสถานมี 12 คะแนนเท่ากัน แต่ Head to Head ทีมชาติไทยเป็นรอง ทำให้เกมวันที่ 31 มีนาคมครับ ทีมชาติไทยต้องชนะสถานเดียวเท่านั้น เพื่อตีตั๋วไปซาอุดิอาระเบียอันหนึ่งนะครับ ไทยทิเก็ตเมเจอร์เตรียมขายบัตรเข้าชมการแข่งขันในวันเสาร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ เวลา 10 โมงเช้านะครับ เป็นต้นไป แฟนบอลที่สนใจสามารถซื้อได้ที่เว็บไซต์ของไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับ และจุดจำหน่ายไทยทิเก็ตเมเจอร์สาขาหลัก 11 สาขา ทุกช่องทางจำหน่ายนะครับทั้งนี้ครับ ราคาบัตร W1 ราคา 600 บาท ระบุที่นั่ง W2 และ W3 นะครับ ราคา 450 บาท E1 ราคา 400 บาท E2 E3 ราคา 300 บาท S ราคา 200 บาท N ราคา 200 บาท และ AWAY ราคา 600 บาท แฟนๆ คิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับเชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ